ปังร้อนๆนี่ ขนมปังเนยนมเนยสตรอเบอรี่ ขนมปังเชดดาร์ชีส เอาอะไรดี รับอะไรดีครับคุณลูกค้า นี่แฮม ไส้กรอกอ่ะอุ้ยเอาอะไรอุ้ยอุ้ยเละเลย มาเร็วกาแฟมื้อเช้าครับ ชุบแฮม อ่าเรียบร้อยมาลุย บอกกินเนยนมไปแล้วแล้วก็เนยสตรอเบอรี่ ไม่ต้องมีชีสครับมาลุย
ตายแล้วนะ
โอมจำปุตุลุปัญญาโอมปัญญามหาจำปุกิริมิธินกลางในวังเอกวิติปสิทธิเตปสิทธิเมอะ กับขนมปังไว้ทำไม อืม อร่อยกว่าซื้อเขากินอยู่แล้วแต่ว่า ต้นทุนมันก็แพงหน่อย แต่ดี คนละครึ่งแล้ว
ใช่คนคือ
ขายคนละครึ่งแล้วด้วยนะครับเพื่อนๆ <laughs> คนละครึ่งกัน ไฟมาแล้วเมื่อกี้โดนตัดไฟแฮ่ อืม เอาละ ใส่เชดดาร์ชีสแล้วก็ตบซอสมะเขือเทศหน่อยนึง แล้วเราใช้เนยปิ้งแบบขนมปังจะอร่อยไม่อร่อยต้องดูตรงที่เราทาเนยเนี่ยอร่อย แฮมดีอ่ะ ไม่ได้เน้นซอสมาก อืม อ่ะขนมปังกินร้อนๆอ่ะ
เฮ้ยเก๋าเก๋า
ไม่พูดไม่จามาถึงก็กินเลยวะ
อื
นะอร่อยไหม
ม ออยกัง
อ่ะกินไหมล่ะอ่ะ
ครับ
อ่ะ ทำท่ากัดแบบแสดง
อืม
ไม่ได้อยากกินหรอกเวลาเห็นเขาอร่อยก็น่าอร่อยจัง
อืม ไอ
อร่อยไหม เยี่ยม
อืม
หาอะไรทานกันด้วยครับเพื่อนๆ
นี่มันแฮม
ไอผีแฮม
อร่อยไหมเยี่ยม เยี่ยมปะ
ไอ
อะไรอ่ะผมเหรอ
ผม
อร่อยไหมเยี่ยมไหม
คุณ
อ้
อื
ำ
ม
อร่อยจริง พวกนักแสดงทั้งหลาย
ปากกาแดง
เออนี่แหละดีที่สุดนะ
กรอบจัง
ฮะ
กรอบจังไงลูกบอก
ใช่กรอบกรอบจัง
กอกเนาะ
เชี่ยน้ำปิดแล้วนะเมื่อกี้เดินมาปิดน้ำ น้ำไหล ได้เองสามรอบแล้วปิดสามรอบแล้ว ต้องโทรไปหาพี่แจ็คพี่แจ็คครับห้องน้ำผม คือเรื่องมันมีอย่างนี้ครับครับพี่แจ็คครับ ขนมปังไงให้หลอนอ่ะแบบนี้ ใส่ไปแค่นี้ก็ใส่ไปได้แผ่นหนึ่งนะเพราะว่าเนยมันค้างอยู่ ไม่ต้องใส่เยอะมากหรอก ไม่ใช่ที่มันไม่ใช่ที่ปิ้งขนมปังแบบ
อ๋อ อ๋อ
โดยเฉพาะไงต้องดูแล ไส้กรอกไส้กรอกทำยากหน่อย ต้องหั่นมากลมๆมา
กินน้ำได้ด้วย
นี่ฮะ ป๊าบ เธอต้องมีหัวบีบแบบไม่ทำให้มันออกมาแบบทีเดียวเยอะๆเชดดาร์ชีส ผสมกับ มายองเนสใช่ ผสมอะไรไหม
ใช่
ของ คิว พี
ของผมปู
มายองเนสผสมแต่แม่งรู้สึกถึงความเป็นแบบชีสมากๆมากกว่ามายองเนสอะ ใครไม่ชอบชีสก็
กัน
มายองเนส ตอนมะเขือเทศหมดละใช้ของที่มี มาปิ้งเนยนมให้น้ำโมจะกินเนยนม
ตัว
ไม่ใช่เนยเนยสตรอเบอรี่ใช่ไหม
ใช่
อ่าอันนี้เป็น ไส้กรอกแหม ลุยครับเพื่อนๆ กาแฟไม่กินเลย อ๋ออันนี้หลุดหมดแล้วเนี่ย ตามัน ทุเรศเลยเนาะ โอเคอันนี้มันเขาเรียกสติกเกอร์ ลุยครับผม ทานด้วยกันเพื่อน อืม
อยากให้ฟังไม่ได้
ลำบากจริงเลยงอก ไอตัวชีสมันไม่ไหนไม่ไม่แบะออกมาเราเทมันมันอยู่ตรงกลาง
แป้งนะแป้ง
อืม เฮ้ เฮ้ แฮมเข้าอ่ะ
เฮ้ย
หาอะไรทานกันด้วยเพื่อน
หิว
อืม
นี่ เห็นไหม
คนละครึ่ง วางไว้หน่อยนึง บอกไม่ชอบเท่าไหร่ใส่กล่องนะ
กูข้าวข้าว
อยากกิน
เป็นไงบ้าง
เออ
ก็ได้อยู่
อืม
อะไรอร่อยกว่าแฮมกันเนาะ
อืมแฮมอะไรวะ
แฮมมันเข้ากว่า
อื
เอาไหมโมกินไหมไส้กรอก
ม
กินไหมลูก
เออ
เอาเปล่า
ข้าว
ไม่กินหรอก
ทำสตรอเบอรี่ให้นะโมมา
โอ้
จบคลิปกัน
โอ้
หลอนเห็นไหมอ่ะ
อืม
อันนี้แผ่นนี้เป็น นมสตรอเบอรี่
ตากุดตากุดครับ ตากุด
ตะกุดคืออะไร
กาแฟดี
ตากุด ตากุด ตากุดครับ
กาแฟดีต้องร้านเฮียอัน
เออ
<laughs> ยังไม่เคยไป
ขายที่ไหนยังไม่รู้เลยเนี่ย
ซีคอนศรีนครินทร์ไง นี่
ตากุด
อันลิมิกมากห่อใหญ่เท่าไหร่โบ
จำไม่ได้หรอสามสิบหกบาทอ่ะ
บางทีคนซื้อเขาจะจำไม่ได้ซื้อหลายอย่างนั่นแหละไม่เกินสี่สิบอ่ะใช่
เออ ใช่เดี๋ยวมันก็เออสี่สิบได้เพราะว่าห่อเล็กยี่สิบเออห่อใหญ่สี่สิบ
อืม
แทนคือ
สี่สิบกว่าบาทอ่ะนะ ไม่ถึงป่ะถึงสี่สิบ
ถึงถึงเพราะว่าห่อเล็กมันยี่สิบ
เออ อืม
อืมไว้
โอ้เปิดฝามาโอ้ยเนี่ยปิดออกมา <laughs> อะปิดอะปิด
ไม่มีโกงไม่มี
อะปิดอะปิด
ขนาดในห้องไม่มี
เฮ้ยโหเหลวขนาดนี้ นี่น่าจะทำบ่อย ก็เลยเหลวแบบนี้อะ
จำกินจำมั่ง
อะไรวะทำบ่อยทำ
สี่
<laughs> ทำขนมปังกันเลย
กินจา
โอ้ยมัน
อืม
พอละเดี๋ยวว่าจะใส่สตรอเบอรี่ด้วยแค่นี้แหละกินเยอะมากมันจะอ้วนไม่ค่อยปกติไม่ค่อยได้
ไก่เกียมกือ
แล้วก็กินอยู่นะ ไม่เป็นไรหรอกกินเช้ากลางวันเย็น ก็กินเท่าเดิม
ลูกเห็นไหม
แต่ว่าไม่กินมื้อดึก
มุน
มื้อดึกไม่กินพอจบมื้อเย็นก็
มุน
คือจบมื้อเย็นคือไม่รู้
แทนนอนเออร่วง
มุน
แต่ก็ถ้าหิวก็ต้องรอกินเช้าเลยทีเดียว
แล้วก็แทนนอนสวง
อีกคู่หนึ่งน่าจะจบกันแล้วอิ่มอยู่
ไหนคะ
เริ่มอิ่มยังโบ
ก็นิดนึง
ฮะ
นิดนึง
กินได้กี่แผ่น
ด้วงคิดเพิ่งตื่นอ๋อสี่
นี่กินได้กินได้อีกสี่แผ่น
ใช่
ใหญ่เกียมกือ
เขาเป็นสายเขาเป็นสายขนมปังนะ ชอบสุดอะโบ
ไม่น่าจะเห็นผู้ปลาหรอกนะ
ยีนะ เพราะว่าใส่แผ่นบนไม่ต้องใส่
ที่รับความสะอาด
แผ่นบนแบบเนยแบบ เนยเต็มอะบอกเลย
กุจิ
อีเนยนี่ก็เท่าไหร่โบแปดสิบป่ะเนยอย่างเงี้ยใช่ป่ะ
ชอบรส ใช่มันลดมันแปดสิบลดราคาเหลือห้าสิบ
ไอ้เกียมกือ
ฮะจริงเหรอ
โอ้
ลดเยอะนะเนี่ย แปดสิบเหลือห้าสิบเยอะมาก
ขอแต่งงาน
เหรอแยม
โรงหนังเพชรแท้
แยมสตรอเบอรี่เหลือเท่าไหร่
จากเหลือยี่สิบห้ามั้ง
ตอนแรกมันสามสิบกว่าบาทป่ะ
เพราะว่าสีลุงใช่
เฮ้ยสามสิบกว่าบาทเลยนะมันเข้มไง
กินแซ่บ
ไปลุย ไปลาไปแผ่นนี้ละ อืมมา
สมบัติ
ทานด้วยกันอย่าลืมหาอะไรทานกันด้วยนะเพื่อนนะ
เกียม กือ
กับขนมปังเดี๋ยวโบกินได้อีก
ไม่น่าจะอยู่ในของเครื่องสารนะไม่มีไม่มี ไม่มี
ก็เราก็กินแต่ฟาร์มเฮาส์บางทีก็เลอแปงแล้วแต่
ชอบตกปลา
ไง
ขุนแล้วก็ยังไง
<laughs> ร่อนอีกทีล่วงไปตรงนู้น
ขุนมันมากิน
โอ้
ถือโทรศัพท์มือหนึ่งไง
อ
อืม
ืม
เอาหอมแล้วก็
อืม คนละครึ่ง
แล้วก็ยาที่กิน
อืม หวานเจี๊ยบ
มีสารสีใช้หักที่กำลังสิ้นหวัง
โอ้
อืม
ต่อจะกินแฮมกับ
เม็ดแคปซูลที่หลังคา
เอา
นี่
อื
แฮมกับไส้กรอก
ม
request ของโบเขาจะกิน
คนใช้รถไฟ
นี่แหละซื้อมาก็เดี๋ยวเก็บไว้กินได้อีก
ไอ้กี
มีทางรู้
ไอ้เมา
รอบสองรอบได้
รู้ไหนนะ
อืม
อืม
วันนี้กินไม่ถึงครึ่งเขาชอบ
ไอ
เยอะ
E E E F G A B E F B
เดี๋ยวลากันไปด้วยทีนี้ชุดนี้ละเดี๋ยวก็ทำซ้ำเหมือนเดิมไปละ
ว่าเลยครับดี
บาย
ไม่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 
โมมาบายบายก่อนเร็ว โอ้ไม่น่าไหวมันเหมือนมันตื่นเร็วเกินมันก็เลยงี่เง่า
ไอ้ไก่กาม
ไม่หรอกแต่แม่อยู่ก็เป็นอย่างนี้แหละ อ่ะ พูดเองดิชอบกดไลค์ ชอบ
จะกามไปไง
พูดพูดสิพูดก่อนชอบ
พอ
ชอบพูดก่อน
พ่อ
กด
กด
ไลค์
ใหญ่
ใช่
ไทย
กด
โคเต้
ใช่กดแชร์ สบายสบายสไตล์ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ถูกใจกด
ติดตาม
สบายสบายสไตล์
ระยะยาว
โอเคครับบ๊ายบายครับหาอะไรทานกันด้วยนะครับ
มันเดินไม่ได้เลย
Have a nice day ครับผมขอเป็นวันที่ดีสำหรับทุกคน
เดี๋ยว
หัวจะปวดก็ ดูแลสุขภาพด้วยนะอากาศเย็นช่วงนี้รักษาสุขภาพ แล้วก็ ใครที่มีทุนทรัพย์ก็อยากช่วยเหลือทางภาคใต้ก็ก็ได้นะครับส่งได้หลายช่องทางนะครับช่วยเหลือกันนะคนไทยด้วยกัน นิดๆหน่อยๆโอเคครับไทยไม่ช่วยไทยแล้วใครจะช่วยกัน ขับรถขับราก็ขอให้ระวังอุบัติเหตุด้วย ขับรถยนต์ก็ขอให้คาดเข็มขัดนิรภัย
พักแล้ว
ขับรถมอเตอร์ไซค์ก็ขอให้ใส่หมวกกันน็อก ใกล้ๆอุบัติเหตุไม่เตือนไม่บอกเวลาครับผมไป
มานี่ เอาเดินไปไหนเดินไปไหน
อะไร อะไรของเขาไปแล้วครับ ดูแลสุขภาพด้วยนะออกกำลังกายทานน้ำเยอะๆพักผ่อนเยอะๆครับผม